โยโยโย สวัสดีครับนะวันนี้ครับ ผมก็ได้กลับมาที่เดิมนะครับ ที่นี่คือตลาดมืดของ paris ครับ เรียกว่าตลาด porte de montreuil นะครับ นี่เลยครับ ถ้าคิดภาพไม่ออกก็ย้อนกลับไปดูเมื่อ 2 ปีที่แล้วผมเคยมาถ่ายนี่ครับ รอบหนึ่ง นะฮะเดี๋ยวรอบนี้ผมจะพาไปอีก รอบนี้เป็นหลังโควิดนะครับ เมื่อก่อนมันปิดไปแล้วก็เกิดจากโควิดหลายๆอย่างนะครับ แล้วมันเพิ่งมาเปิดใหม่ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านในว่าเป็นยังไงนะครับ ตลาดมืดเขาเรียกว่าตลาดมืด บางครั้งก็มีแบบของโจรมั่ง ของหนีภาษีของราคาถูก ของแบบอะไรแบบเหมือนตลาดนัดธรรมดาครับ โอเคนะครับ จัดไปเดี๋ยวผมพาไปดู โอเค let's go โอ้สวยเลยครับ อยากได้ อยากได้มาก
السلام عليكم.
Ça c'est combien, monsieur?
Oui. 10 euros, madame. Salut, ça va et toi?
เสื้อเจ้าของร้านเอาไปซักรวมกับผ้าที่ตีผ้า แล้วก็เป็นขุยเป็นขนหมดหนูแบบว่า
นี่
แอร์หรือเปล่า
นี่ผมปูห้องติโต้มียัง
Allez, viens, allez, on les met. Allez, je la profite, c'est mon copain Baptiste, c'est parti. Et là, tout pays, copain Baptiste. Chauffe, chauffe, allez, chauffe. Faut en profiter, hein. Regarde, super, super, rayon de soleil. Ah, rayon de soleil.
เป็นขนนะเด็กเสื้อ ทำไม่คิดจะของ
อืม
Un sandwich, hein.
อ่าโอเค
Bon, sans regret.
Ah, si elle n'est pas là, tant pis, j'en prendrai une autre, je vais prendre des fringues. Non, non, mais l'autre mari, il vend des trucs à 1 euro, j'ai fait un truc à 1 euro.
เออ เออ
C'est cher, ça, moi, c'est pas moi, moi je suis en face.
2, 15 euros, c'est pas cher.
Non, pas les visas, Kouja, Kouja. Kouja, les visages, non.
อ่าเฮ้ย ครับนะฮะเป็นยังไงครับ วันนี้ผมพาเดินเข้าไปดูแบบเดินรีบหน่อยนะครับ เพราะว่าบางครั้งกลัวโจรเยอะนะไม่กล้าถ่ายอะไรเยอะโจรก็เยอะเราก็แบบรีบๆถ่ายแบบรีวิวบางๆเบาๆนะครับ พอประมาณถ่ายเยอะไม่ได้เดี๋ยวโทรศัพท์หาย เดี๋ยวของหายโจรเยอะ โอเคนะครับ จัดไป เราจะไปถ่ายที่ไหนอีกในปารีสติดตามคลิปหน้านะครับ โอเค let's go.